คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะกับผู้โลกสวยมากๆ รวมทั้งการใช้ภาษาที่เป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้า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 นของคำหยาบคาย และเมื่อคุณดูวิดีโอนี้คุณอาจตลกลงให้ดราม่าแอนตี้ซาบซึ้งตรึงใจหลงรักแฮปปี้เซ็กซี่แล้วอยู่เป็นใจเป็นตัวแต่เป็นมะเร็งนะครับ
What's body got to do?
โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะกลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับรีวิว add-on พิกัดนะครับรีวิว resource pack พิกัดนะครับ ก็อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวามือนี่นะฮะที่ผมวงไว้อยู่นะฮะตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันก็คือ add-on พิกัดนะที่ผมได้ลงไว้ครับบางคนจะเห็นอยู่นะฮะ ก็ add-on นี่ก็ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ทางใต้ล่างคลิป ก็ไม่มีอะไรนะก็จะมารีวิวแค่นี้ <laughs> สั้นไปเปล่าวะ ก็มันก็จะมีบอกอยู่ position แล้วก็ colon นะฮะแล้วก็ตามด้วย x y z นะก็คือ x ก็คือ138 y ก็คือ4ก็คือy ก็คือ4 z ก็คือ-40นะครับ ก็คือให้ดูตามนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่จะลง ซึ่ง add-on นี้นะครับผมก็ใช้มาตั้งแต่เวอร์ชัน0.16 มั้ง เอ้ย ไม่ดิ ตั้งแต่เวอร์ชัน ถ้าจะไม่ผิดนะ ตั้งแต่ 0.17 เพิ่งออกมาใหม่นะฮะ บิวหนึ่งนั่นแหละนะฮะ สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้ล่าง ส่วนการลง Resource Pack เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง เอ้ย ทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ให้ด้วยนะฮะ ทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like และที่สำคัญถ้าเกิดอยากให้เพื่อนๆรู้ก็กดแชร์นะครับ ถ้าอยากแบบติดตามแบบไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะฮะที่รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ